สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับทีเด็ดข้างสนาม วันนี้เรามีบทวิเคราะห์บอลยูโรประจำวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2564 จะมีคนไหนกันมั่ง เราไปดูกันครับ คู่แรกครับ อังกฤษปะทะเยอรมัน เริ่มแต่เวลา 5 ทุ่มบ้านเรา เจ้าบ้านอังกฤษอันดับที่ 1 ของกลุ่ม D สถิติ 5 เกมหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 นับตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นต้นมา อังกฤษไม่เคยเสียท่าให้กับชาติไหนเลย มีเพียงแค่เกมเดียวในศึกยูโรรอบแบ่งกลุ่มที่สะดุดเสมอสกอตแลนด์ ส่วน8เกมที่เหลือพลิกเก็บชัยชนะได้หมด และ7เกมในนั้นก็มีคลีนชีทควบคู่ไปด้วย มาทางฝั่งคู่แข่งกันบ้างครับกับเยอรมันอันดับที่ 2 ของกลุ่ม F สถิติ 5 เกมหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่กับผลการแข่งขันในเดือนนี้ของทัพนักเตะเยอรมันเพราะหลุดเสมอ 2 เกมแพ้ 1 เกม แต่ว่า 2 เกมที่พลิกเก็บชัยชนะได้นั้นดุดันใช้ได้เหมือนกันส่งผลให้ราคาวันนี้ออกมาที่เสมอ โอกาสเปิดกว้างให้กับทัพนักเตะทั้ง2ชาติในการลุ้นเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย และเกมนี้ก็มีเรทราคาตัวชี้วัดด้วย แต่หากถามในมุมทีเด็ดข้างสนามแล้ว อังกฤษมีแววว่าจะไปได้ต่อในรอบต่อไปมากกว่าเยอรมัน เพราะมีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา และ3เกมในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาก็ไม่เสียประตูให้กับทีมชาติไหนด้วย แนะนำให้เสมออังกฤษ สกอร์คู่นี้ที่คาดไว้อังกฤษชนะ 1-0มาที่คู่ถัดไปครับ สวีเดนปะทะยูเครน เริ่มแต่เวลาตี 2บ้านเรา เจ้าบ้านสวีเดนอันดับที่ 1 ของกลุ่ม E สถิติ 5 เกมหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 ผลการแข่งขันในปีนี้ของสวีเดนถือว่าดีเกินคาด เพราะไม่พลาดท่าแพ้ต่อชาติไหนเลย มีหลุดเสมอแค่สเปนเกมเดียว ส่วนเกมที่เหลือเก็บกินเรียบหมด และตั้งแต่เกมบอลโลกรอบคัดเลือกที่ชนะจอร์เจีย เกมอุ่นเครื่องที่ชนะ และเกมยูโรรอบแบ่งกลุ่มที่ชนะ มาทางฝั่งคู่แข่งกันบ้างครับกับยูเครน อันดับที่ 3 ของกลุ่ม C สถิติการเล่น 5 เกมหลังสุด ชนะ 3 แพ้ 2 ทุลักทุเลเอาเรื่องเหมือนกันกับ 3 เกมหลังสุดในรอบแบ่งกลุ่มของยูเครน เพราะสะดุดแพ้ฮอลแลนด์ในเกมแรกที่ชนะมาซิโดเนียในเกมที่ 2 และมาแพ้ออสเตรียเพิ่มในเกมสุดท้าย เลยต้องลุ้นผลอื่นควบคู่ด้วยก็จะผ่านเข้ามาสู่รอบ16ทีมสุดท้ายได้ ส่งผลให้ราคาบอลวันนี้ออกมาที่สวีเดนต่อ 0/0.5 ทั้งนักเตะสวีเดนไร้พ่าย8เกมติด และจากเกมในนั้นก็พลิกเก็บชัยชนะได้ด้วย เลยดูเหนือกว่ายูเครนชัดเจนที่ฟอร์มการเล่นยังลุ่มๆดอนๆแถมหลุดฟอร์มแพ้บ่อยด้วย ดังนั้นเกม16ทีมสุดท้ายปักหลักที่เรทราคาต่อสวีเดน มีเฮลั่นกันทั่วสนามแน่ แต่จะมีกี่ประตูนั้นต้องดูกันอีกที แนะนำให้ต่อสวีเดน สกอร์คู่นี้ที่คาดไว้สวีเดนชนะ 2-1